เวลาที่เราเนี่ยนะ เห็นของที่ มีความโด่งดังมีชื่อเสียงไปเนี่ย เราก็มาตามแกะรอย ว่าทำไมอ่ะ ผ้ายันแม่โยนีอาถรรพ์ ถึงมีชื่อเสียงมากขนาดนั้น ถึงดังมากขนาดนั้นถึงแรงมากขนาดนั้น สาเหตุอาจารย์ได้เคยบอกไปแล้ว ทั้งคนที่มาสัมภาษณ์แล้วก็ฟังกันไปทั่วประเทศนะ นานมาแล้วนะ ว่ายันแม่โยนีอาถรรพ์เนี่ย หรือถ้าออกเสียงเป็นสำเนียงตามต้นฉบับนะ ก็ออกเสียงสำเนียงว่าอาทันฮี นะออกเสียงชัดมากไม่ได้นะ <laughs> อาทันฮีก็คือถ้าแปลง่ายๆอ่ะ ยันแม่โยนีอาถรรพ์เนี่ยเป็นเหมือนกับ แม่ ที่คลอดลูกออกมา ดังนั้นเนี่ย อักขระยันต์และบทคาถาเนี่ย จึงเป็นบทคาถาซึ่งเป็นแม่บท ของไสยเวททั้งปวง ความหมายคือ หากเราอ่ะ ได้นำเอายันแม่โยนีอาถรรพ์เนี่ย มาครอบคลุม วัตถุมงคลใดก็จะกลึงเอา คาถาที่ประจุในวัตถุมงคลนั้นน่ะ ไม่ให้เสื่อมคลายไปไหน ดังนั้นอาจารย์จึงเลือกสุดยอดผ้ายันแม่โยนีอาถรรพ์เนี่ย มาทำสองอย่าง ใครที่ อยากได้แค่ผ้ายันไปบูชาก็ได้นะ แต่ใครที่อยากจะได้สุดยอด ของวัตถุมงคลที่ผูกจิตมัดใจ เราอาจจะเคยได้ยินตะกรุดแบบนั้นแบบนี้ที่ใช้ให้มีเสน่ห์แบบนั้นแบบนี้มานะ แต่จะไม่มีตะกรุดใดเลยที่ ใช้แล้วเนี่ยมีทั้งเสน่ห์ที่ประจุกับตัว แล้วก็บทคาถา ที่ดีดมือที่สามออกไปป้องกันมือที่สามจะเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใครที่มีปัญหามือที่สามนะเข้ามาในชีวิตความรักอยู่แล้วเนี่ยนะ หรือมีแนวโน้มว่าคนรักจะมีมือที่สามเนี่ยนะ อาจารย์จะให้ใช้ตะกรุด ทลายชู้ทลายชู้เนี่ยทลายก็มาจากทำลายอะนะ ชู้ก็คือชู้รักอะ ตะกรุดทลายชู้เนี่ยนะ อาจารย์เนี่ย จะนำเอาแผ่นเงินแท้ซึ่งประจุมหาคาถาได้แรงมาก เขียนยันที่เรายันเสน่ห์หน้าหมาแบบเต็มสูตรเลยนะไม่เหมือนกับ ตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาทั่วไป ยันเสน่ห์หน้าหมาเต็มสูตรที่เขียนในตะกรุดทลายชู้เนี่ย จะถูกเอามาพัน นะล้อมเชือกประกำเชือกประกำเนี่ย เป็นเชือกที่มีวิญญาณ ที่แรงถึงขนาดไปจับช้างทั้งตัวได้เนี่ย พอพันเอาแผ่นเงินซึ่งลงยันเต็มสูตรกับเชือกประกำเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ย อาจารย์ก็จะพันสำทับไปด้วยพยัญแม่โยนีอาถรรพ์ซึ่งเป็นพยัญที่ลงแม่บทของไสยเวททั้งปวงเอาไว้ พอคลุมไว้อย่างนี้เสร็จ พันด้วยสายสิญจน์ที่ปลุกเสก ก็จะกลายเป็นตะกรุดทลายชู้ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด ดังนั้นใครนะที่จำเป็นจะต้องใช้ ตะกรุดที่ผูกจิตมัดใจแล้วก็ดีดคนที่สามออกไปป้องกันคนที่สามจะเข้ามาอยากให้มีความรักแค่เราคนรักคนเดียว มาครอบครองตะกรุดทลายชู้ซึ่งแรงที่สุด แล้วก็ป้องกันได้ดีที่สุด ขับไล่มือที่สามได้ดีที่สุด และจะไม่มีวันเสื่อมคลาย นี่คือตะกรุดที่สมบูรณ์แบบ สำหรับความรักที่เป็นรักแท้ของเรา ตะกรุด ทลายชู้